โอเคสวัสดีครับอาจารย์ธรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็ถึงสุดท้ายของของโครงการนี้กันแล้วนะครับ ก็เห็นงานของทุกคนแล้วนะครับ แต่ละกลุ่มว่าโอ้มีการพัฒนากันเยอะพอสมควรเยอะกันมากถึงมากที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็สู้ๆแล้วก็ขอให้ทุกคนนำนำความรู้แล้วก็ ประสบการณ์ที่ได้ไปใช้กันต่อไปในอนาคต แล้วก็หวังกันว่าจะได้เจอกันอีกในโครงการต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์แอลนะคะ ก็จากที่เห็นพัฒนาการของน้องๆนะคะ ในการทำสื่อของดิจิทัลนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมน้องๆที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะคะ เห็นถึงพัฒนาการที่ผ่านมาอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะยังไงก็ขอขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับโครงการนี้ให้กับทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ดุลนะครับจากสาขานวัตกรรมออกแบบสื่อนะครับคณะวิทยาการสื่อสารมอปัตตานีนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาร่วมโครงการครั้งนี้นะครับจากที่ทำโครงการมาเกือบหนึ่งปีนะครับก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆนะครับทุกคนเลยนะครับ ในการทำงานอันนี้นะครับก็เห็นว่าพัฒนาการของน้องเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคในช่วงระหว่างก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานซึ่งแน่นอนว่าในการทำงานเนี่ยมันย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับซึ่งอุปสรรคตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบทเรียนนะครับให้เราพัฒนางานของเราให้ดียิ่งขึ้นอันไหนที่มันผิดพลาดไปเราก็จะไม่เดินซ้ำไปตรงนั้นอีกนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆนะครับพัฒนาตัวเองอย่าหยุดนิ่งนะครับพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโครงการหน้านะครับสวัสดีครับ